เวียร์ลบรูปอดีตแฟนสาวเบลล่า ทีมข่าวยังคงเฝ้าติดตามปมข่าวที่ถูกประชาชนให้ความสนใจในเรื่องของหลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชายลงในไอจีส่วนตัวจนเป็นที่ฮือฮาไม่น้อยล่าสุดเบลล่าเปิดใจหลังถูกถามถึงข่าวลืออดีตคนรักเวียร์ ศุกลวัฒน์พร้อมแต่งงานกับสาวนอกวงการเธอตอบแบบชิลๆยืนยันคำเดิมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ก็มีความปรารถนาดีให้เสมอ และยินดีกับทุกเรื่องที่อีกฝ่ายนั้นมีความสุขส่วนข่าวนี้จะเป็นจริงหรือไม่ตนไม่ทราบขอให้เจ้าตัวมาตอบเองดีกว่าเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวอยากให้เกียรติพี่เขาครอบครัวเขาและคนรอบข้างแต่ไม่ว่ายังไงก็ยินดีอยู่แล้วขณะที่เรื่องหัวใจของเธอนั้นยอมรับว่ามีคนมาจีบแต่ไม่พร้อมเปิดใจให้ใครยืนยันโสดและมีความสุขดีไม่ต้องเป็นห่วงล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจยอมรับว่ากำลังจะแต่งงานกับแฟนสาววิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ล่าสุดเมื่อได้เข้าไปส่องไอจีของพี่เวียร์นั้นพบว่ารูปคู่กับเบลล่าได้ถูกลบออกไปจนหมดแล้วเหลือเพียงโพสต์นี้โพสต์เดียวเท่านั้นในแคปชั่นยังได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเราแค่อยากให้ความทรงจำของเรามันเป็นสิ่งที่จับต้องได้และมันคงจะดีมากขึ้นไปอีกหากเราได้ร่วมแชร์ประสบการณ์เรื่องราวการเดินทางนี้ไปด้วยกันกับหลายๆคน